สวัสดีค่ะ ดิฉันชาลีเกอเยนนะคะ นักวิเคราะห์ในหมวดสถาบันการเงินบริษัทหลักทรัพย์ KGI นะคะ วันนี้จะมาอัปเดตเกี่ยวกับหุ้นของตัวศรีสวัสดิ์นะคะ เป็นภาพของตัว ไตรมาสที่ 2 ในการประมาณการของกำไรในไตรมาสนี้นะคะ แล้วก็เรายังคงยืนยันคำแนะนำเดิมคือที่ซื้อของตัวศรีสวัสดิ์นะคะ ด้วยมีการปรับของตัวราคาเป้าหมายเพิ่มขึ้นนะคะ จากเดิมเราให้อยู่ที่ประมาณ 19.20 บาท ปรับมาเป็น 22.20 บาท นะคะ หลักๆเรามองว่าตัวของกำไรของตัว SAWAD เนี่ยก็ยังไม่ได้แย่มากเท่ากับตอนแรกที่เรามองนะคะ ไตรมาสนี้เราคิดว่ากำไรของศรีสวัสดิ์จะอยู่ที่ประมาณ 1,100 ล้านบาทนะคะ มี growth อยู่ที่ประมาณสัก 2% บน Q on Q นะคะ แล้วก็แต่ยังเป็นภาพที่ชะลอตัวลงเมื่อเทียบกับปีที่แล้ว Q2 อยู่ที่ประมาณ 11% โดยประมาณ แล้วก็กำไรในครึ่งปีแรกก็ยังเป็นภาพที่กำไรยังหมดของหดตัวอยู่นะคะ ประมาณ 12% ด้วยเช่นเดียวกัน หลักๆเรายังเชื่อว่าปัญหาของศรีสวัสดิ์ที่เจอเรื่องของตัว NPL จากเรื่องสินเชื่อรถมอเตอร์ไซค์เนี่ยเราเชื่อว่ายังคงอยู่นะคะ เพราะการจัดการของตัวหนี้เสียในส่วนนี้เนี่ยยังเป็นภาระที่SAWAD ต้องจัดการอยู่ในช่วงของตัวที่เป็นไตรมาสที่ 1ต่อเนื่องถึงไตรมาสที่ 2นะคะ เรามองว่าตัวของภาพของตัวที่ทำให้ตัวของSAWAD ดูดีขึ้นในภาพของตัวไตรมาสที่ 2เนี่ยคือเรื่องของตัว yield ของตัวสินเชื่อ แล้วก็ตัวของ margin ของตัวสินเชื่อที่มีการปรับเพิ่มขึ้นนะคะ ในไตรมาสที่ 1เนี่ยบริษัทมีการเขาเรียกว่า reverse หรือว่ากลับรายการของตัวที่เป็นรายได้ดอกเบี้ยเนี่ยออกค่อนข้างเยอะจากลูกหนี้ที่เขามีการตัดหนี้สูญไปแล้วก็เรียกคืนกลับมาไม่ได้เนี่ยเพราะส่วนนั้นเป็นส่วนที่มีผลกระทบต่อตัวของที่เป็นรายได้ดอกเบี้ยของตัว บริษัท แล้วก็มีผลกระทบต่อเรื่องของตัว loan yield เราเชื่อว่าการกลับรายการของตัวที่เป็นรายได้ดอกเบี้ยออกไปของตัวไตรมาสที่2เนี่ยจะลดลงเมื่อเทียบกับตอนไตรมาสที่ 1จากสถานการณ์ของตัวไม่ว่าจะเป็นรถยนต์เองหรือว่ารถมอเตอร์ไซค์เองที่เริ่มเห็นสัญญาณของตัวราคาเนี่ยมันไม่ได้ไหลลงไปลึกเหมือนกับตอนไตรมาสที่ 1เองเนี่ยเป็นตัวช่วยให้ตัวของ ขาดทุนในส่วนที่เขาต้องกลับรายการของรายได้ออกไปเนี่ยน้อยลงไปจึงทำให้ตัวของ yield กับตัวของที่เป็นส่วนต่าง margin ของตัวบริษัทดีขึ้นทำให้กำไรเติบโตได้นิดหน่อยเมื่อเทียบกับภาพของตัว Q on Q แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ยังถือว่าถ้าเทียบกับสัญญาณหรือว่าตัวของภาพปีที่แล้วก็ยังถือว่ายังแย่อยู่นะของตัวที่เป็นของตัวศรีสวัสดิ์ ด้วยราคาของตัวศรีสวัสดิ์มันได้สะท้อนความแย่ของเขาเนี่ยไปลึกมากนะคะ ราคาที่มีการปรับตัวลงมา แล้วก็ถือว่าเทียบกับตลาดเนี่ยลงลึกกว่าตลาดเนี่ยลบประมาณแบบ 38% เมื่อเทียบกับ return ตัวเองกับตัวของตลาดของตัวตลาดโดยรวม เพราะเราเชื่อว่านั่นคือภาพสะท้อนที่อยู่แล้วของตัวที่เป็นของตัวศรีสวัสดิ์ ด้วยตัวของที่เรามองว่าในช่วงที่เหลือของปีนี้เนี่ยตัวของ การกลับรายการของตัวรายได้ดอกเบี้ยที่ออกไปเนี่ยจากตัวของที่บริษัทเคยบันทึกไว้เนี่ยมันจะน้อยลงในไตรมาสถัดๆไปเนี่ยเรามีการปรับของตัวที่เป็นสมมติฐานของตัว Loan Yield หรือว่า Margin ของบริษัทเพิ่มขึ้นนิดหน่อยนะคะประมาณสัก 0.2 ถึง 0.4% โดยประมาณแล้วก็ทำให้เรามีการปรับกำไรของตัวศรีสวัสดิ์เนี่ยเพิ่มขึ้นปีนี้ประมาณ 4% 4.5% แล้วก็ปรับราคาเป้าหมายเพิ่มขึ้นมาซึ่งราคาที่เราใช้ของตัวศรีสวัสดิ์ที่ 22.50 บาทเป็นราคาเป้าหมายเนี่ย เราอ้างอิง PE แค่ประมาณแบบ 8.5 เท่านะคะซึ่งเมื่อเทียบกับตัวของผู้ประกอบการรายใหญ่อย่างเช่นเมืองไทยหรือว่าตัวของติดล้อที่ใช้อยู่ที่ 12.5 เนี่ยก็ถือว่าSAWADซื้อขายบน PE ที่ค่อนข้างต่ำมากนะคะนี่คือจุดที่เป็นประเด็นหลักของการลงทุนของตัวศรีสวัสดิ์ณวันนี้อยู่ค่ะ วันนี้ก็เป็นเรื่องของตัวคำแนะนำของตัวศรีสวัสดิ์เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ